เวลามึงเป็นหนี้มันเหนื่อยขนาดไหนมันทุกข์ขนาดไหน มึงพยายามอย่าไปเป็นหนี้ไปเป็นสินอะไรโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะหนี้รายวัน อย่าโดยเด็ดขาด มันทุกข์หนักทุกข์หนานะมึง จะเป็นอะไรก็เป็นไปแต่อย่าไปเป็นหนี้ ถ้ามึงไม่มีหนี้มึงอยู่รอด แม้มึงจะรายได้หมดหดหายแต่มึงไม่เป็นหนี้ มึงรอดมึงอยู่ได้ง่ายมากเลยแต่ถ้ามึงเป็น หนี้นะ รอดยาก กูบอกเลย มันจะพลุงพลังมันจะกังว้ากังวลมันจะวุ่นวายไปหมดมันจะว้าวุ่นไปหมดในการใช้ชีวิต ลำบากกูบอกเลยเหนื่อยยากลำบากแสนเข็ญ กับการเป็นหนี้พระพุทธเจ้าเลยบอกไงว่าการเป็นหนี้มันเป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลก แล้วตอนเนี้ยประเทศเราเป็นหนี้กันหนักหนาสาหัสคนเนี่ยยิ่งเป็นหนี้กันหนัก เป็นหนี้เพราะตัณหาเป็นหนี้เพราะความอยากของตนเองยิ่งอยากมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอยากเป็นหนี้มากเท่านั้น เป็นหนี้กันจนล่มจมเป็นหนี้กันจนชิบหายหมดแล้วทุกวันเนี่ยอยากได้อยากมีอยากเป็นจนลำบากตัวเองไม่คิดถึงเวลาที่ตัวเองต้องมานั่งกังว้ากังวล และสุดท้ายมึงก็มีทางออกแบบผิดๆด้วยการไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปพกเครื่องรางของขลังไปทำพิธีฝากดวงแก้กรรม ไปดูฮวงจุ้ยร่างทรงหมอดูไปทำพิธีกรรม เพราะว่าหวังว่าหนี้สินจะหมดเร็วๆมันจะหมดได้ยังไง มันจะเอาอะไรมาหมด แล้วมึงก็ไปนั่งหวังโชคหวังลาภหวังว่าถ้าถูกหวยจะปลดหนี้มึงหวังแบบนี้ให้ตายไม่มีวันปลดกูจะบอกให้ ไม่มีวันเพราะมึงแก้ปัญหาไม่ถูกจุด มึงไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ต้นเหตุมันคือความอยากของมึง มึงอยากไม่สิ้นสุดถ้ามึงถูกหวยมึงก็เอาหวยไปตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองมึงไม่เอาไปใช้หนี้หรอกกูจะบอกให้ คนถูกหวยอ่ะ มันจะเอาเงินไปซื้อในสิ่งที่มันอยากอีพวกนี้เรียกว่าเหนียวหนี้ มีเงินกูก็ไม่คืนมีเงินกูก็ไม่จ่ายขอผัดไปก่อน เพราะอะไรกูมีของที่กูอยากได้มานานแล้วกูรอซื้ออยู่ ทีนี้มันก็ไปซื้อสิ มันจะมาจ่ายทำหาอะไรนี่ เพราะมันอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วมีเงินก้อนเข้ามามันก็เอาไปซื้อ สุดท้ายหนี้ก็ไม่หมดหนี้ก็ไม่ลดเพราะมันคิดว่าโอ้ยถูกหวยแค่นี้เองเอาไปจ่ายหนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็เพราะมันคิดแบบนี้ไง แม้มีน้อยมึงก็ต้องใช้น้อยมึงก็ต้องจ่ายหนี้เข้าไปให้น้อยมีมากมึงก็ต้องจ่ายหนี้เข้าไปให้มาก กูน่ะสอนลูกศิษย์ตลอดเวลาว่าอย่าไปเป็นหนี้มันเป็นทุกข์ แต่ลูกศิษย์กูหลายคนก็พยายามเข้าไปเป็นหนี้เพื่อที่จะเป็นทุกข์ กูบอกว่าความรักเป็นทุกข์ในโลกก็พยายามจะไปขวนขวายหาความรักกันมา รอบแรกโดนไปเป็นทุกข์ไม่เข็ดไปเอาอีกรอบนึงอีก ไม่จบไม่สิ้นไม่ตื่น กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม มันจะขวนขวายหาอะไรขนาดนั้น มันไม่เห็นความทุกข์เลยหรือไงว่ามันทุกข์สาหัสสากรรจ์ขนาดไหน เวลาไม่ได้ดั่งใจเวลาทะเลาะกันเวลาง้องอนกันมึงไม่เหนื่อยเหรอ นั่นแหละทุกข์ มึงเขาไม่มีมึงเห็นเขาไม่มีมึงก็ทุกข์